เฮ้พี่น้องสวัสดีครับบ่าวสกลคนสว่าง มื้อนี้ผมจะมาเปิดเผยเงินเดือนเดือนแรกนะครับ ที่มาเฮ็ดงานก่อนอื่น คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ่าวสกลด้วยพี่น้อง คลิปนี้ที่เอามาให้เบิ่งก็บ่ได้มาอวดมาอ้างหยังแต่ว่าอยากให้เป็นแรงบันดาลใจที่ผู้ที่อยากมาเฮ็ดงานในประเทศอิสราเอลเฮาเด้อพี่น้อง เงินเดือนขึ้นเด้อครับ เดือนนี้ขึ้นพร้อมนะครับ มาครับมาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องบัดนี้ ยังบ่ให้เบิ่งนะครับ ผมเฮ็ดงานนี่บ่มีโอเด้อพี่น้องบ่มีโอนะครับวันเสาร์หยุดวันศุกร์เฮ็ดครึ่งมื้อนะครับ เงินขึ้นนะครับ เดือนก่อนอยู่ที่ชั่วโมงละ 30 เชคเนาะแต่ว่าเดือนนี้ขึ้นอยู่ที่ 32.30 กะ เอาง่ายๆ ประมาณชั่วโมงละ 300 บาทไทยเฮาเด้อพี่น้อง บ่าวสกลได้รับเต็มๆนะครับ อยู่ที่ 6,381.55 เชคเก้นเด้อพี่น้อง ประมาณเป็นเงินไทยกับประมาณ60,000 กว่าบาทเนาะ
เหลือหาพวกที่อยู่อาศัยเพิ่นแล้วเหลือซ้ำนี้บัดก็มาหักค่าภาษีบ่ทางนี้ทางซ้ายมือ
แม่น แม่น อันนี้หักค่าภาษีบ่
แม่นน่าจะภาษีนะ
คือรวมเบ็ดเสร็จพี่น้องในการหักจาก 6,381เหลืออยู่ที่ 5,943 ประมาณ50,000กว่าเกือบ60,000พี่น้องเนาะประมาณ60,000กว่า
50,000
เกือบ50,000กว่าไป
เออห้า
50,000
ประมาณ56,000 57,000
56,000 56,000 57,000ครับ อันนี้คือบ่มีโอพี่น้องนะครับเหตุงานป๊อกแปดป๊อกแปดก็คือเลิกบ่าย 3มาสิพามาเบิ่งเหตุงานอยู่ว่างเดียวกันได้ซ้ำกันบ่ทีมงานหลายๆพี่น้องพวกนี้นะครับมาเบิ่งของนักตะกร้อเฮานะครับมาเบิ่งครับชัดบ่ทางพี่ต้องทางพี่ด้วยเนาะ
คือกัน
ชัดบ่ได้ลายบ่ได้
ขาดของผมขาดงานสองมือครึ่งอ่ะ
เปิดพี่น้อง <laughs> สองมือ
สองมือครึ่ง อันนี้ผมก็ได้ อันนี้เงินปีเนาะนี่ได้186อันนี้ถ้าอันนี้ผมเฮ็ดเท่าไหร่166ชั่วโมงนี่โอไอโอที่125%เนี่ยได้28.60โอที่150ได้9ชั่วโมงก็สิเป็นเท่าไหร่นี่เป็น30เท่าไหร่นี่40บ่
นี่บ่หุ้นตัวนี้บ่
นี่บวก9บวก8
ว่าผมบ่ได้นั่นนะแต่
ได้30กว่าชั่วโมง
แต่สุดท้ายแล้ว นี่คือเงินเต็มๆแม่นบ่
นี่เหลือหักอันนี้ค่าเปิดปิดข้ามผม122เชเกล122เชเกลค่าเปิดปิดคำลงมาเหลือหักเหลือยังลงมาเนี่ยเหลือ69 6,900
6,900พี่น้อง
นี่ครับภาษีนี่หรือยังสักอย่างเลยนะเนี่ย
มีการหัก
508เชเกล
ค่าน้ำค่าไฟค่าแอร์เพิ่นละ
นี่เหลือนี่เอียง
เอาพี่น้อง 6,465เช็ค เป็นเงินไทยเป็นเท่าไหร่ฮะ
ฮะ
เป็นเงินไทยกับประมาณสัก
63,000 63,000 62,000
63,000 นะครับ
ขาด
ขาดงาน 2 มื้อนะครับ
ทำงาน 20 วันนะ
นะครับ
ทำงาน 20 วัน
มาเบิ่งอีกคู่นึงนะครับผม
ทำงาน 20
ของปลอมครับ
อันนี้ต้องเรียกเสี่ย เสี่ยเนาะนะครับ เสี่ยเนาะเพิ่นก็
ต้องให้เสี่ยอธิบาย
ทำงาน เยอะนะครับ
เออ ก็คือเก่าให้เพิ่น
คือกันนะครับ ก็คือ
เฮ็ดงานหม่องเดียวกัน ได้
เพิ่นเฮ็ดงานแต่ชั่วโมงทำงานอยู่ไส
ชั่วโมงทำงานนี่เด้ 176 ชั่วโมง
อ๋อ นี่ครับ 176 พี่น้องนะครับ 176
คูณใน 32
แน่ เงินขึ้น เงินขึ้นกันหมดเลยนะครับ
นี่มันสิได้ 5,684 เชเกลนะ ไม่รวมโอทีดิ ได้แปด ได้หา
แม่น รวมหมดอยู่ที่ 7,269 เช็คพี่น้อง แต่ว่ากับมีรายการหัก ค่าน้ำค่าไฟ ค่ากระทะหม้อหุงข้าวเนาะ
รายการหักมาก
รายการหักนะครับ
อันนี้น่าจะหักภาษี
แม่น
500
สุดท้ายแล้วนะครับ หักไปหักมาเหลือเงินเข้ากระเป๋าอยู่ที่ 6,716 เช็คนะครับ กับประมาณสัก 65,000 เนาะนะครับผม
ทำงาน 24 วัน
ทำงาน 24 วันนะครับ เพราะว่าวันเสาร์เฮาบ่ได้เฮ็ดเลย
วันเสาร์วันอาทิตย์
นะครับ นี่คือแคมป์บ่าวสกลป่าดอกไม้
วันศุกร์ก็ทำครึ่งวัน
นะครับ
ได้มาเยอะเล็กน้อย
ก็มื้อนี้ให้เบิ่ง เพราะว่าให้เป็นแรงบันดาลใจพี่น้องนะครับ เป็นแรงบันดาลใจนะครับ ให้ผู้ที่กำลังศึกษาอยากมาทำงานในประเทศอิสราเอลเฮานะครับ ตอนนี้ระบบ TIC เพิ่นก็เปิดรับสมัครแล้วนะครับ บ่มีผ่านล่ามโดยตรง นอกจากแท็ก 2 เนาะนะครับ แต่ก็เห็นหลายๆ ท่านอยากมาคือเก่านะครับผม เอาสู้ๆ นะครับผม มื้อนี้มาถ่ายให้เบิ่งนะครับ ได้ส่ำนี้นะครับ กะมาผู้มาประเทศอิสราเอลได้บ่ส่ำกันนี่เนาะ
บ่ซ้ำ
เพราะว่าบางเพจบางอย่างเพิ่นได้เป็นหมื่นก็มี
คนก็ได้เป็นหมื่น 9,000 7,000 8,000
แม่น
นี่ครับ
เดี๋ยวผมจะไปถ่าย
5,000 กว่า
มีน้องผู้หนึ่งเพิ่นได้อยู่ป่ามัน บ่แม่นมันสำปะหลังเลยพี่น้อง มันฝรั่งนะครับ เดือนก่อนเพิ่นได้ 11,000 นะครับ โอเค คลิปนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยครับ กดแชร์คลิปนี้ไปเด้อพี่น้องนะครับผม อยู่งานสวนดอกไม้นะครับผม 11 นี้ฝากไว้นะครับ ไผมักเรื่องราวของตะกร้อพี่น้อง มีชิงเงินรางวัล 200,000 กว่าบาทไทยแน่นอนนะครับ ใครอยากเชียร์ทีมไหนนะครับ รอเบิ่งผมไลฟ์สดเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
หน้านี่แหละ หน้าแคมป์นี่แหละ
แก้ว
แก้ว